สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปในวันนี้นะคะ น้องหอมเองขออนุญาตนะคะ มาพากย์เสียงให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ กิจกรรมในวันนี้ที่น้องหอมถ่ายทำนะคะ ก็เป็นวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ เราจัดงานกิจกรรมทุกๆปีนะคะ ซึ่งเป็นงานวันพ่อวันแม่นะคะ 1 ปีจะมี 1 ครั้งเองค่ะ เนื่องจากวันนั้นนะคะ น้องหอมเองยุ่งๆนะคะ เลยยังไม่มีเวลาว่างมาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะคะ และประเพณีในหมู่บ้านน้องหอมนะคะ งานวันพ่อวันแม่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เช้าของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 24 ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ และเราทุกคนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะต้องไปเข้าโบสถ์กันนะคะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ น้องหอมเองก็ให้น้องพลอยหอมนะคะ กราบพ่อกับแม่ก่อนที่จะออกจากบ้านนั่นเอง เพราะว่าบุญคุณพ่อแม่นั้นอันใหญ่หลวงนั่นเองนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็เลยให้น้องพลอยหอมกราบพ่อกับแม่ก่อนนั่นเองนะคะ หลังจากที่น้องพลอยหอมกราบเราเสร็จนะคะ น้องหอมเองก็พาครอบครัวนะคะ ไปกราบ ไหว้นะคะ พ่อแม่ของทางฝั่งน้องหอมนะคะ และในถ้วยนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ปัจจัยให้พ่อกับแม่นะคะ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกๆปีนะคะ เราก็จะจัดกันแบบนี้เหมือนกันทุกๆปีเลยนะคะ และทำไมก่อนอื่นทำไมถึงต้องกราบพ่อกับแม่ก่อนที่จะไปออกนอกบ้านนะคะ เพราะว่าพ่อแม่คือพระที่สองของในบ้านนะคะ อย่างแรกเราก็ไปไหว้พระจริงๆนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นพ่อแม่ของเรานั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าโบสถ์หรือไปทำอะไรเราก็จะต้องกราบหรือว่าไหว้พ่อแม่ก่อนนั่นเองนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นคุณปู่คุณย่านะคะ พ่อแม่ของฝั่งพี่พลค่ะ และหลังจากนั้นเราก็มากราบไหว้นะคะ คุณย่านะคะ ย่าหรือว่าเป็นแม่ของคุณพ่อพี่พลนะคะ ก็คือถ้าคนไทยใหญ่เราก็จะเรียกว่าอีหม่อนนะคะ อียายหม่อนนั่นเองนะคะ ก็ทั้งครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะ รวมๆกันก็มากราบไหว้คุณยายก่อนที่เราจะไปเข้าโบสถ์หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติทางฝั่งพี่พลหรือญาติทางฝั่งน้องหอมนะคะ เราก็ให้ความสำคัญหมดเหมือนกันทุกฝ่ายเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะที่ได้มากราบไหว้พ่อแม่นะคะ หรือว่าปู่ย่าตายายนะคะ เราก็น้ำตาซึมกันทุกๆคนเลยนะคะ จนอธิบายไม่ถูกนะคะ และหลังจากนั้นน้องหอมเองก็ตัดภาพมาตอนที่เราเข้าโบสถ์เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากลับจากโบสถ์มานะคะ ก็ตอนนี้เป็นกิจกรรมนะคะที่จัดงานกันทุกปีนะคะ และตรงนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นพวกของกินต่างๆนานาที่เราจะเลี้ยงนะคะ พ่อแม่ พี่น้องในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็รวมเงินนะคะ ช่วยๆกันบริจาคนะคะ ช่วยๆกันรวมเงิน แล้วก็ซื้อของกินนะคะ มาจัดงานแล้วก็เลี้ยงให้พ่อแม่ในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ทุกๆปีเราก็จะทำกันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาช่วยๆกันนะคะ เมนูในวันนี้นะคะ ก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายนะคะ นักเก็ตทอดนะคะ แล้วก็ ส้มตำนะคะ แล้วก็มีของหวานนั่นเองนะคะ ปีที่แล้วเยอะกว่านี้แต่ปีนี้นะคะ เนื่องจากทำไม่ไหวนั่นเองนะคะ ก็เลยทำแค่ประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียวที่เลี้ยงนั่นเองนะคะ และหลังจากที่เอาของมาลงเสร็จนะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทั้งวันของวันนี้มันสำคัญทุกๆเวลาเลยนะคะ อันนี้ก็ที่เห็นเป็นสีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นสาคูค่ะ ต้มไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ และเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้ต้มไว้ก่อนนะคะ ตื่นมาวันนี้มาทำนะคะ มันก็เลยไม่ทันนะคะ และในปีนี้ก็เลยทำจัดเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนั่นเองนะคะ และตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำของหวานกันนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแตงหอมนะคะ แล้วก็มีข้าวโพด แล้วก็มีสาคูเขียวนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นสีดำๆคือเฉาก๊วยนั่นเองนะคะ และน้ำสีดำๆนี้คือจะเป็นน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เคี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนั่นเองค่ะนะคะ แล้ววันนี้ก็จะทำเป็น2กะละมังเลยนะคะ กะละมังแรกคือจะใส่แค่น้ำนมนะคะเพื่อกลิ่นหอม และกะละมังที่2คือจะใส่น้ำกะทินั่นเองนะคะ เพราะว่าพ่อแม่นะคะ คนอายุเยอะๆบางคนเขาไม่กินกะทิเนื่องจากเป็นความเป็นเบาหวานหรือว่าเวียนหัวอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะไม่กินกะทิกันนั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะของหวานเราก็เลยแยกเป็น2กะละมังนั่นเองนะคะ กะละมังมีกะทิกับไม่มีกะทินั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็เติมด้วยน้ำแข็งนั่นเอง เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ถ้าไม่เติมน้ำแข็งด้วยมันจะทำให้รสชาติของของหวานนะคะ มันจะหวานเกินและกินไม่ค่อยอร่อยนะคะ ต้องเติมด้วยน้ำแข็งนั่นเองนะคะ และตอนนี้ก็มาคลุกเคล้ากันนะคะ และสีสันหน้าตาของหวานในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ และใครเห็นอยากกินนะคะ น้ำลายฟูงไหมนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ และทางบ้านของทุกๆคนนะคะ มีกิจกรรมแบบนี้กันบ้างไหมนะคะ ฝากคอมเมนต์มากันด้วยค่ะ และเมนูที่2นะคะ ก็มาต่อด้วยส้มตำค่ะ ส้มตำมะละกอนะคะ จะมีทั้งแตงกวาแล้วก็ มะละกอนะคะ คือส้มตำแต่ไม่ได้ตำนะคะ เพราะเนื่องจากเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนะคะ จะมาตำทีละครกเลย มันก็เสียเวลานะคะ ก็เลยเอาน้ำปลาร้าหรือเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็มา ผสมกันนะคะ แล้วก็เอามือคลุกเคล้ากันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเมนูในวันนี้จัดเด็ด แซ่บ ทุกเมนูเลยนะคะ และนี่ก็คือจะเป็นเส้นมะละกอแล้วก็แครอทนั่นเองนะคะ ก็จะใช้มือคลุกเคล้ากันแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงแค่คน2คนเนาะ ก็คือจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ หมู่บ้านนี้ก็มี ผู้คนเนาะก็ประมาณ 500-600 คนเลยนะคะ จะมี 100 กว่าหลังคาเรือนนะคะ แต่ละบ้านก็มีลูกๆหลานๆเยอะนะคะ คนก็เลยเยอะนะคะ เราเลยจำเป็นต้องเอามือคลุกเคล้าแบบนี้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ารสชาตินี่คือสุดยอดมาก ตอนนี้พูดไปน้ำลายยังกลืนไปเลยนะคะ น้ำลายยังกลืนตามเลยนะคะ บอกเลยว่า อยากกินอีกรอบนึงนะคะ เนื่องจากวันมันผ่านมาแล้วแต่เห็นในคลิปยังรู้สึกว่ายังอยากกินอยู่เลยนะคะ ดูหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะคะ โอ้โห แซ่บๆเลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ อันนี้เขาก็จะรวมเงินกันเองนะคะ เขาก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เขามาเลี้ยงในหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ เมนูของเขาในวันนี้เขาก็จะมีข้าวโพดอบเนยนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูก็คือจะเป็นน้ำ ลำไยนะคะ สดๆจากต้นเลยนะคะ และกลุ่มนี้เขาก็เตรียมกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ลำไยก็คือสดๆจากต้นเลย แล้วก็แกะเมื่อวานแล้วก็เอามาทำในวันนี้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าของกินในวันนี้นะคะ คนในหมู่บ้านเรากินแทบไม่หมดกันเลย เพราะว่ามันมีหลายเมนูมากๆนะคะ และหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ ก็เริ่มที่จะไปเสิร์ฟให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องในหมู่บ้านทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมารวมตัวกันในหมู่บ้านนะคะ และตอนนี้เราก็ช่วยๆกันทำช่วยๆกันกินนั่นเอง เพื่อที่จะไปแจกให้ทุกคนได้กินนะคะ และก่อนอื่นเราก็จะมาเสิร์ฟให้กับคุณพ่อนะคะ หรือว่าบาทหลวงนั่นเองนะคะ แล้วก็กับแม่ชีค่ะนะคะ เพราะว่าทั้งสองท่านนี้เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็ ทุกคนในหมู่บ้านเคารพนะคะ ก็อย่างแรกที่จะมาเสิร์ฟต้องเสิร์ฟให้เขาสองคนก่อนนั่นเองนะคะ ให้สองท่านก่อนนั่นเองนะคะ บอกเลยว่ากิจกรรมในวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะคะ ส่วนคนที่ตักก็ตัก ส่วนคนที่เสิร์ฟก็เสิร์ฟนะคะ ส่วนน้องหอมคือไม่ทำอะไรเลย นอกจากถ่ายคลิปให้พี่ๆทางบ้านนอกหมู่บ้านได้ชมกันนั่นเองนะคะ ว่าหมู่บ้านของเรานะคะ มีกิจกรรมยังไง และสนุกสนานแค่ไหนนะคะ ก็เลยน้องหอมไม่ทำอะไรเลย นอกจากถ่ายคลิปให้ชมนั่นเองนะคะ ขนาดตอนนี้พากย์เสียงไปยังยิ้มตามไปด้วยเลยนะคะ รู้สึกว่าแค่เห็นภาพนี้ก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ และส่วนเด็กๆน้องๆนะคะ ก็จะขึ้นไปบนเวทีนะคะ แล้วก็ไปกราบนะคะ ไหว้พ่อแม่ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็อวยพรให้พ่อแม่ทุกคนอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองค่ะนะคะ หลังจากที่ลงจากเวทีนะคะ ก็น้องๆนะคะ ก็จะมีของขวัญนะคะ ที่คนในหมู่บ้านเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะแจกให้กับบาทหลวงแม่ชีนะคะ รวมถึง พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะ ที่อายุเยอะมากที่สุดในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ อายุ 70 ปีขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะได้รับของขวัญแบบนี้นะคะ ทุกๆปีเลยนะคะ และบางคนที่อายุดูไม่เยอะนะคะ ก็คือจะมารับแทนคุณย่าหรือคุณยายเขานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเราทำแบบนี้ทุกๆปีก็จะแจกให้คนที่อายุ 70 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้ทุกๆคนเลยนะคะ แต่น้องหอมเองก็จำไม่ได้นะคะว่า ทั้งหมดมีกี่คนนะคะ แต่ว่าของขวัญนี่คือบอกเลยว่าเยอะมากนะคะ กว่าจะแจกให้เสร็จนั่นเองนะคะ ก็จะให้เฉพาะคนที่อายุเยอะหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเท่านั้นเองนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ ผู้ที่เขาควบคุมหมู่บ้านหรือว่าช่วยเหลือคนในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ จะเป็นพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะแจกให้ทุกคนเหมือนกันเช่นกันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆน้องๆของเรานะคะ ก็จะมีการฟ้อนรำนะคะ แล้วก็การแสดงนิดๆหน่อยๆนะคะ มาโชว์ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องในหมู่บ้านได้ชมกันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าน้องๆก็น่ารักกันทุกๆคน แต่ละคนการแต่งตัวอาจจะดูไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนเราคนที่ดูนะคะ ไม่ได้ดูที่เสื้อผ้าหรือการแต่งตัวนะคะ ดูที่ว่าเด็กๆมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนที่มาแสดงหรือว่าโชว์ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเราได้ชมนั่นเองนะคะ แค่เห็นเด็กๆกล้าแสดงกล้าโชว์แบบนี้ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เห็นก็ดีใจกันแล้วค่ะ และเผื่อพี่ๆทุกคนหลายคนอาจจะมองหาน้องพลอยหอมไม่เจอนะคะ เดี๋ยวน้องหอมเองก็จะซูมให้ดูนั่นเองว่าน้องพลอยหอมอยู่ตรงไหนนะคะ น้องพลอยหอมก็จะอยู่ด้านหลังและแถวหลังนั่นเองค่ะ เพราะเขาจะให้เด็กๆนะคะ ที่ตัวเล็กกว่าอยู่ด้านหน้า และส่วนที่ตัวสูงกว่าจะให้อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ และปีนี้น้องพลอยหอมก็ตัวสูงมากแล้วนะคะ เลยจำเป็นต้องไปอยู่แถวหลังนั่นเองค่ะ หลังจากที่สาวน้อยเสร็จไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาวๆรุ่นใหญ่นิดนึงนะคะ สาวๆในหมู่บ้านที่กำลังมีอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ในนี้นะคะพี่ๆทุกคนใครจำน้องคำพองได้บ้างคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆกลุ่มของน้องคำพอง หรือว่าน้องคำพองที่เป็นตากล้องของน้องหอมนั่นเองนะคะ ใครจำได้บ้างว่าเป็นคนไหนนะคะ ดูให้ดูใกล้ๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวน้องหอมจะซูมให้ดูค่ะว่าน้องคำพองคือคนไหนนะคะ นี่สาวสวยตากล้องของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> การฟ้อนรำของคนไทยใหญ่กับคนไทยนะคะ จะแตกต่างกันเนาะ คนไทยนี่คือเขาเวลาเขาฟ้อนรำเขาจะยิ้มแย้มยิ้มใหญ่เลย แต่คนไทยใหญ่เรานะคะ จะไม่ค่อยชอบยิ้มเลยนะคะ แค่ทำหน้าที่แล้วก็แสดงบนเวทีไปนะคะ กลัวว่าจะลืมนะคะ วิธีการฟ้อนรำหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คนไทยใหญ่เวลาฟ้อนรำบนเวทีจะไม่ค่อยได้ยิ้มกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็พากเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อจากนี้จะไม่พากจะไม่พูดอะไรแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามชมไปเรื่อยๆจนจบคลิปนั่นเองนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ และทางบ้านทุกคนมีกิจกรรมแบบนี้กันบ้างไหมนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์มากันด้วยนะคะ และในคลิปเนาะก่อนหน้านั้นมีคนถามว่ามีงานวันพ่อวันแม่แล้วมีงานวันครูไหมนะคะ บอกเลยว่างานวันครูไม่มีค่ะ จะมีแค่งานวันพ่อวันแม่ 1 ปี ปีละ 1 ครั้งนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ